อ่าสวัสดีครับป๋านุ้ยนะครับ วันนี้เราจะมา แก้โค้ดที่มันขึ้นว่า ปิดเปิดหน้าต่างฝั่งคนขับขึ้นสุดลงสุดนะครับ ว่ามันขึ้นมาได้ยังไง นี่ครับเห็นไหม โฟกัสก่อน ไม่โฟ นี่ครับเห็นไหม กล้องไม่โฟกัสไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังถ้ามันที่มันขึ้นว่าเปิดแล้วปิดหน้าต่างด้าน คนโดยสารนะครับ จริงๆจริงๆแล้วโค้ดเนี้ยขึ้นมาเพราะว่าแบตเราจะใกล้ลาโลกแล้วครับใกล้หมดแล้ว มันก็เลยขึ้นมาครับมันจะขึ้นเตือนแบบ มั่วไปหมดครับถ้าแบตเราจะหมดอ่ะ แล้ว แล้วจะใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้งเพราะผมของผมใช้ได้อาทิตย์หนึ่งอ่ะแล้ว แบตหมดแล้วตอนนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนครับ อ่าเดี๋ยวเรามาแก้กันว่าต้องแก้ไง ครับ อันนี้ผมสตาร์ทรถนะครับ ก็คือทำตามที่มันบอกเลยครับ เลื่อนกระจกลงมาให้สุด นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นให้สุด อ่ะ เมื่อกี้จาก ด้านคน นั่งแล้วครับอันนี้เป็นเปิดปิดหน้าต่างด้านซ้ายด้านซ้ายอ่ะทำตามที่มันบอกทุกอย่างครับที่มันขึ้นโค้ด ขึ้นสุดลงสุด ด้านซ้ายอ่ะ ด้านซ้ายหลังรถผมสี่ประตูนะ ทำตามที่มันบอก อ่ะหายครับโอเคทำตามที่มันบอกอย่างเดียวครับ ถ้ามันขึ้นก็คือแบตจะลาโลกแล้วตอนนี้ผมเปลี่ยนแบตมาแล้วเนี่ยโค้ดหายนะ ไม่ใช่ว่าขึ้นแล้วจะกด ที่ก้านอย่างเดียวนะครับ กดที่ก้านอย่างเดียวมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับ ไม่ว่ามันจะขึ้นโค้ดอะไรกดมันก็แค่หายชั่วคราวครับแต่ถ้าเราทำตาม ทำตามที่ผมบอกก็ได้ นั่นแหละที่หน้าจอมันขึ้นนะครับมันบอกว่าให้เปิดปิดหน้าต่างสุดฝั่งไหน ก็ทำตามที่มันขึ้นบอกเลยครับ ครั้งแรกมันจะบอกว่าให้เปิดเปิดปิดให้สุดฝั่งคนขับก็คือของเราก่อนเลย เสร็จแล้วก็ไปด้านผู้โดยสารฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายเสร็จเปิดเปิด เปิดมาขวา อ่าของผมเนี่ยมันเป็นสี่ประตูไง ครับ แล้วถ้าทำครบตามจำนวนที่มันบอกแล้วอ่ะ โค้ดมันจะหายไปเองครับ ไม่ต้องไปกดที่ก้านครับถ้ากดที่ก้านยังไงมันก็ขึ้นเหมือนเดิมครับ โอเคครับสวัสดีครับ